ว่าจะเล่นกับลูก ลูกเขาเล่น Roblox พี่ก็พยายามจะเล่นกับเขาอยู่ แต่เล่นยากอ่ะ ไม่ค่อยเข้าใจ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนละไม่ค่อยหนาว แต่เตรียมตัวจะออกจากบ้านก็เลยใส่เสื้อแขนยาวนิดนึง เผื่อมันหนาว มันเอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้ฮ่องกง ถ้าไม่มีแดดคือหนาวเลยอ่ะ เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวไหนมาบ้างเนาะ ใครได้ไปเที่ยวมั่ง วันหยุดเสาร์อาทิตย์ ขนม เขาบอกเพื่อสุขภาพจริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มันไม่หวานนะเนาะ มันเป็นขนม เอาไปกินกับกาแฟอร่อยดี ไม่เคยอ่านขอดูก่อนนะมันมีน้ำตาลไหม ปาด ปาดกระแซบ แปลว่าอีหยังเนาะ ปาด กระแซบ ปากกระแซบหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ ขอกินมาม่าแป๊บได้จ้ะได้จ้ะ เอามาทำซุมกันเลย คุณโมเม แปลว่าอะไรปากกระแซบ อืม ไฮ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาเม้นกันเนาะ เปิ้ลเป็นคนดอย อยู่ดอยหนาวไหม ดอยน่าจะหนาวเนาะ แต่บ้านเราไม่ค่อยหนาวแล้วมั้ง ดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยสวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้คน แบบเข้ามาทักทายกันเยอะเลย ขอบคุณค่ะ วันนี้นั่งกินชาเขียวหนาวขนาด อืม ยังหนาวอยู่ใช่ไหมอืม นึกว่าร้อนแล้วเนาะ เห็นแม่บอกอากาศร้อนมากเลยแต่แม่แม่อยู่หนองคายมันไม่มันไม่ใช่ดอยอะเนาะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาทักทายนะคะ ไปกินขนมกัน หมดแล้วต้องไปซื้อมาแล้วเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย อร่อยจริง นะคะเป็นขนมแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ เขาบอกขนมธัญพืชเหรอเขาเรียกขนมอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนะอ่านกันนะว่าจะอ่านเมื่อกี้ มีน้ำตาลไหม อืมมันไม่มีน้ำตาลน่ะเออว่าแล้ว มีโปรตีนมี energy โอ้ energy สูงมาก กินให้อิ่มอ่ะดูท่าอืม แต่ไม่มีน้ำตาลนะคะ มีไฟเบอร์ด้วยเออ หนูอยู่ร้อยเอ็ด สวัสดีจ้า เด็กๆน่าจะไม่ได้ไปโรงเรียนกันแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ ปิดเทอมแล้วใกล้สงกรานต์โอ้ยอยากเล่นสงกรานต์ <coughs> ตอนเด็กๆอ่ะ ค่อยนี่ชอบเล่นมากเลยสงกรานต์นี่ ชอบเล่นน้ำอ่ะเนาะ เด็กริมเด็กริมโขงเขาเรียก บ้านอยู่บ้านอยู่ติดริมโขงเดินไปก็แบบคือน้ำโขงเลยอ่ะ ตอนเด็กๆเป็นอะไรที่ไม่ต้องคิดมากอะเนาะ อยู่กับความสนุก